กว่าจะเป็นครูสลาเคยท้อขายเพลงไม่ผ่านนานถึง 11 ปี จนอยากเลิกแต่งเพลง ครูสลาคุณวุฒิครับครูเพลงชื่อดังจรดปากกาเขียนบทเพลงโควิดซาสิมากอด เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ต้องเผชิญไวรัสโควิด -19 ซึ่งครูสลาคุณวุฒินั้นครับเผยเป็นครั้งแรกในชีวิตที่มาจับไมค์ร้องเพลงที่ตัวเองแต่ง รู้สึกดีใจและขอบคุณที่แฟนเพลงให้การตอบรับ ตั้งใจจะเขียนขึ้นมาเพื่อทุกคน แต่กว่าจะมาเป็นครูเพลงในทุกวันนี้ได้ ครูสลาได้เปิดใจครับว่า เคยท้อจนอยากหยุดแต่งเพลงแล้ว เพราะแต่งยังไงก็ไม่ผ่านนานถึง 11 ปี ครูสลาครับบอกว่า 11 ปีเราส่งเพลงทุกๆเดือนไม่ผ่าน เกือบจะเลิกละ จนปีพ.ศ. 2536 แล้วตอนนั้นแม่ป่วย เราก็เลยคิดว่าจะแต่งเพลงเพื่อเอาเงินมารักษาแม่ พาแม่ไปโรงพยาบาล ตอนนั้นก็ยังเป็นครูครับ เส้นทางครูก็ไปเรื่อยๆครับ เป็นครูน้อย แล้วเราก็ไปสอบเพื่อเป็นครูใหญ่ จนที่สุดแต่งมา 8 เพลง แล้วแม่เสีย จนหลายเดือนต่อมาคุณเปิ้ลเรดิโอโทรติดต่อกลับมาว่า อยากได้เพลงให้มนต์สิทธิ์คำสร้อย ชื่อเพลงราคาคนจน ซึ้งแล้วคำสัญญา แต่ไม่ได้ดังเป็นเพลงกลางๆ เอาไปใส่ในอัลบั้ม ครูเขาก็ดูจะมีแวว เลยมาขอไปอีก เราก็เลยแต่งเพลงจดหมายผิดซอง เพลงนี้เป็นจุดเปลี่ยนของครูด้วย เสมือนแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการ ในพื้นที่ของการเขียนเพลง ต่อมาก็ได้มาร่วมงานกับเอชัยยามิตรชัย เพลงกระทงหลงทาง และก็ไม้พิลมพร เพลงยาใจคนจน ในระหว่างทางมีเรื่องอะไรที่เปลี่ยนทำให้มาเป็นนักแต่งเพลงได้ยังไง ครูสลานะครับเผยว่าโดยจุดมุ่งหมายจริงๆคืออยากเป็นครู เลยเข้ามาเรียนที่วิทยาลัยอุบล ทุกวันนี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบล พอจบก็ไปสอบบรรจุครู ไม่กล้าคิดเลยครับว่าจะมาเป็นครูทางด้านร้องเพลง เพราะว่าเรื่องการแต่งเพลงร้องเพลงเป็นเรื่องที่ใจเรารักเฉยๆ แต่เป้าหมายเราคือการที่เราได้มุ่งไปเป็นครูตรงนั้น ไปบรรจุเราก็สอนทุกวิชาครับ เพราะเป็นโรงเรียนประถม เราต้องสอนทุกวิชา ครูสลานั้นเผยต่อว่ามีเรื่องบังเอิญตั้งแต่ตอนนักศึกษาแล้ว ก่อนจะเรียนจบมาบรรจุสอบเป็นครูนั้น ได้รวมกลุ่มกับเพื่อนๆตั้งวงดนตรีเล็กๆแต่งเพลงเอง แล้วก็ช่วงนั้นแต่งเองอยู่ประมาณ10กว่าเพลง เพื่อนก็ยุมาให้นักร้องอัดแผ่นดีกว่า แล้วตอนนั้นก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ที่ทุ่งศรีเมืองอุบล อาจารย์ชัยเมืองสิงห์ อาจารย์รุ่งเพชรแหลมสิงห์ เพื่อนก็บอกว่าเอาไปให้นักร้องเลย เผื่อได้อัดเป็นแผ่น เราก็บุกเข้าไปยื่นกระดาษม้วนๆให้ท่าน อาจารย์ท่านก็คุยด้วยเป็นอย่างดีใจ ท่านจิตใจดีมาก ท่านก็บอกว่าถ้าหนูแต่งก็ร้องปากเปล่ามา แล้วท่านก็ให้ที่อยู่เราไว้ เราก็คิดว่าคงไม่ผ่าน เลยไปสอบบรรจุครู ตอนนั้นบรรจุแล้วประมาณ 6-7 เดือน เพื่อนเอาหนังสือพิมพ์มาให้ดู แล้วก็บอกว่าสลาได้ลงหนังสือพิมพ์แล้วนะ ในหนังสือพิมพ์บอกว่าสลาเขาแต่งเพลงให้รุ่งเพชรแหลมสิงห์ในคอลัมน์ของอายิ่งยงเฉลิมราช ไม่มีรูปหรอกครับเขียนเป็นซุบซิบว่ารุ่งเพชรแหลมสิงห์กลับมาอีกครั้งพออัลบั้มสาวชาวหอแต่งเพลงโดยนักแต่งเพลงชื่อดังแห่งอุบลราชธานีสลาคุณวุฒิสุดท้ายพอเพลงออกอากาศอาจารย์เขาก็ตามหาเราก็ติดต่อกันได้ครับ ครั้งแรกที่เราได้ฟังเพลงในวิทยุรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ครูสลานะครับบอกว่ารู้สึกยิ่งใหญ่มากกว่าได้ค่าตอบแทนอีกครับ ดีใจมากและที่สำคัญคนที่ไม่คิดเอาดีทางนี้มีผลกับเรามากจริงๆทราบมาว่าเป็นทางแยกของชีวิตเลยเมื่อเพลงดังติดต่อกัน ครูสลานะครับบอกว่าเป็นทางแยกที่ยากมากในชีวิตเลยครับเพราะตอนนั้นเราก็เป็นครูใหญ่อยู่ และทางบริษัทก็เรียกเราเข้าไปคุยหลังจากเพลงยาใจคนจนดัง ก็ได้รับศิริพรอำไพพงษ์เข้ามาในสังกัด เราก็ได้รับทำอัลบั้มของศิริพร ทางบริษัทก็ให้เราคุมอัดเสียงด้วย เราก็เริ่มลาโรงเรียนบ่อย เราก็จะยื่นใบลาหลายรอบทั้งเพื่อนครูทั้งผู้ใหญ่ก็ล้างไว้ ขนาดวันนั้นที่เราอยู่กรุงเทพเราคุมร้องปริญญาใจ แล้วที่โรงเรียนก็โทรมาบอกว่า ลูกศิษย์ตกต้นไม้แขนหัก เราก็เลยไม่ต้องคิดอะไรมากละ ถ้าอยู่ตรงไหนเป็นงานของบ้านของเมืองเราต้องไม่เอาตัวเองไปเป็นอุปสรรค เราก็ต้องหลีกทางให้คนที่เขาพร้อมมากกว่าเรามาทำหน้าที่ของสังคม เราก็ยื่นใบลาออกปี 2543 เลยมาทำหน้าที่ตรงนี้อย่างเต็มตัว และเพื่อไม่ให้บกพร่องอีกที่หนึ่งด้วย ล่าสุดเห็นว่าครูสลาได้มาเป็นนักร้องให้กับตัวเองด้วย ร้องเพลงที่ตัวเองแต่งเป็นครั้งแรกในชีวิต ยอดวิวนั้นตอนนี้พุ่งไปถึง5ล้านวิวแล้วเพียงในเวลาแค่1เดือน ครูสลานะครับเผยว่าโดยความจำเป็นครับคือจริงๆหลายเสียงก็ส่งมาถึงครูว่าให้เขียนเพลงเกี่ยวกับโควิดหน่อยเพื่อส่งข่าวนี้ไปให้ถึงชาวบ้าน แต่ครูก็ลังเลอยู่เหมือนกันเพราะที่เกรงว่าจะถูกมองว่าเกาะกระแส แต่เมื่อแมทธิวออกมาบอกว่าติดทุกคนก็ตระหนก นาทีนั้นเลยทำให้ครูตัดสินใจแต่งเพลงนี้ขึ้นมา ชื่อเพลงว่าโควิดซาสิมากอด เพลงนี้ไม่ได้เกิดจากแรงบันดาลใจนะครับแต่เกิดจากความตั้งใจ หลังจากแต่งเพลงนี้เสร็จก็อยากจะรีบส่งไปให้ถึงทุกคนเร็วที่สุดแต่คือช่วงนั้นหาคนมาร้องไม่ได้เลย ทำให้ครูต้องมาร้องเอง เพลงนี้อยากแปลภาษาทางการมาเป็นภาษาชาวบ้าน เป็นภาษาที่คู่รักคุยกัน ช่วงนั้นเป็นช่วงสงกรานต์ใครเข้ามาเราคงไม่ได้เจอกันแล้วล่ะช่วงนี้คงเหงา เพราะช่วงนี้ไปไหนไม่ได้ แต่พอโควิดซาค่อยมาเจอกันนะ ครูสลาคุณวุฒิครูเพลงชื่อดังกล่าวเปิดใจครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ